โถส้วมก็ทำอย่างดีนะครับตอนนี้ ก็ถือว่าล้างไปแล้วด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็สะสมไว้ วัดบานบานตอนนี้ สะสมเริ่มไว้
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการประเทศไทยเรามีสิ่งดีๆที่อยากบอกนะครับ เป็นรายการที่ทำมาเพื่อให้เยาวชนเด็กๆหรือผู้ที่สนใจติดตามนะครับ ว่าประเพณีของไทยเรานะครับ มีความสำคัญอย่างไร ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่วัดพระบาทตำบลบ้านพุอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันทำบุญศาสตร์เดือน 10นะครับของทางภาคใต้เรา ข้างหลังผมตรงนี้เขาเรียกว่า ภาคใต้เขาเรียกว่าล่าเปรต ครับถ้าเอาสำเนียงกลางๆหน่อยก็คือสาราเปรตเดี๋ยวเราก็ไปหาผู้รู้ครับว่าหลาเปรตนี้คืออะไรแล้วเขาไว้ทำอะไรกันนะครับ ครับสวัสดีครับ หลังจากที่ไปสอบถามผู้รู้มาแล้วนะครับ ประเพณีศาสตร์เดือน 10นะครับ ศาสตร์ที่เป็นรากศัพท์มาจากภาษาอินเดียนะครับ เป็นแปลว่าฤดูคือฤดูที่เรามาช่วงทำบุญกันนะครับ ซึ่งในวันนี้ศาสตร์เดือน 10เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน 10จนไปถึงแรม15ค่ำเดือน 10ซึ่งเขาเชื่อกันว่าในวันแรม1ค่ำเดือน 10เนี่ยเราจะทำบุญให้กับบรรพบุรุษที่อยู่ในนรกภูมิ ทางยมบาลได้ปล่อย ให้บรรพบุรุษนะครับ มาขึ้นมาหาลูกหลานมาบรรพชน จึงเป็นกุศโลบายให้ว่านี่คือสิ่งที่เด็กๆจะต้องรำลึกถึงพระคุณ หรือมีความกตัญญูต่อบรรพบุรุษนะครับ เพื่อให้กลับมาเจอ ผู้บรรพบุรุษที่มีชีวิตอยู่ ได้เจอปู่ย่าตายาย เจอทวดลุงป้าน้าอาทุกคนนะครับ เพื่อให้ลูกหลานกลับมา ซึ่งในการทำบุญเดือน 10เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน2รอบด้วยกัน รอบแรกก็คือเดือน 10แรกคือแรม1ค่ำเดือน 10นะครับที่เขาเรียกว่าประเพณีรับเปรต นะครับ วันนี้ที่ผมยืนอยู่วันนี้ก็คือเป็นวันแรม1ค่ำเดือน 10เป็นทำบุญแรก นะครับ เป็นวันรับเปรตส่วน วันแรม15ค่ำเดือน 10จะเป็นวันส่งเปรตซึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าเราจะมีความแตกต่างอะไรกันยังไงนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ข้างด้านหลังผมจะเป็นศาลานะครับ เป็นโรงธรรมเพื่อให้ชาวบ้านพ่อแม่พี่น้องได้เอาข้าวปลาอาหารนะครับ มา ทำบุญกันด้านหลัง เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าข้างหลังมีอะไรกันบ้างครับ ติดตามมาเลยครับ
บุญศาสตร์เดือน 10วิถีชีวิตของวัฒนธรรม ช่วยกันน้อมนำด้วยการกระทำสำนึกบุญคุณ กตัญญู
ครับตอนนี้ผมก็ได้อยู่บริเวณที่ให้ชาวบ้านนะครับหรือว่าลูกหลานที่มาทำบุญให้กับบรรพบุรุษนะครับ มาเอาอาหารมาเอาถ่ายนะครับให้แต่ละจุดแต่ละจุดก็จะแบ่งออกเป็น อาหารหวานอาหารคาวนะครับมีน้ำเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้างดีกว่านะครับตามกันมาดูเลย
บุญศาสตร์เดือน 10วิถีชีวิตของวัฒนธรรม ช่วยกันน้อมนำด้วยการกระทำสำนึกบุญคุณ กตัญญูบรรพบุรุษด้วยจิตชาวพุทธสร้างความศรัทธา ประเพณีงดงามล้ำค่าช่วยกันรักษา
ครับตรงนี้ก็เป็นที่รวมนะครับอาหารนะครับที่จะไปตั้งนะครับหรืออาหารที่ส่งไปให้เปรตที่เราได้มาทำบุญให้วันนี้เรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับในแต่ละอย่างนะครับ ในแต่ละคนเนี่ยชาวบ้านก็จะมีส่วนประกอบขนมที่ให้ก็คือมีข้าวพองข้าวพองนี่มีความหมายคืออะไร มันพองสังเกตดูว่าพองนี้เปรียบเสมือนแพ ให้บรรพชนนะครับได้เดินทางข้ามมหานภหรือข้าม นรกภูมิมาสู่โลกมนุษย์เพื่อมาหาลูกหลาน มีอะไรอีกบ้าง มีลาขนมลาครับ ขนมลาเปรียบเสมือนเครื่องนุ่งห่ม ให้กับบรรพชนนะครับมี นี้ ภาษาใต้ก็เรียกว่านมเจ้าหู แต่ว่าถ้าภาษากลางก็เรียกว่าขนม สบ้านะครับดีซัมเนี่ยดีซัมมันเยอะเกินขนมดีซัมเปรียบเสมือน เงิน เป็นเงินเป็นไว้ใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยมีอะไรอีกบ้างดูก่อน ก็โดยประมาณนะครับถ้าตามที่ผมไปหาข้อมูลมามันก็จะมีขนมสบ้าตอนนี้ยังไม่เห็นเลยว่าเป็นของเล่นนะครับเป็นของเล่นให้กับบรรพชนไว้เล่นกันมีขนมกงหรือขนมไข่ปลาเป็นเครื่องประดับนะครับเนาะนี่มันเยอะมากไม่กล้าไป รื้อของเขานะครับ ครับอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็ต้องมีนะครับเขาเรียกว่าขนมต้มสามเหลี่ยมเรียกว่าตอมมาด้าตายเราก็เรียกว่าตอมแต่ว่าผมไม่รู้ว่าไม้นะครับว่ามันคือเขาทำไปเพื่ออะไรเดี๋ยวถามคุณยายสักหน่อยดีกว่าคุณยายครับ
ต้มสามเหลี่ยมนั้นเขา
ครับผม
มีที่มัดที่ร้อยใช่ไหมเขาร้อยเชือกเขาร้อยเชือกแล้วก็เขาแบกเขาหามกลับบ้านได้
ลักษณะนี้ อ๋อและสะดวกในการพากลับ
สะดวกในการพากลับ แล้วมีขนมลาก็พาไปทำมุ้ง
นี่คือความรู้จากนะครับ คนชาวบ้านนะครับที่มาให้ความรู้เพิ่มเติมนะให้กับเด็กๆที่ได้ดูต้องมีความรู้นี้ครับผม
ขนมเจาะหูก็เหมือนกันที่ก็ทำเป็นรูเพราะว่าแต่ก่อนเขาร้อย
นี่ขออนุญาตให้ดูครับ
แต่ก่อนนั้นก็ร้อยเดี๋ยวนี้ก็มีถุงใส่ใช่ไหมแต่ก่อนก็ร้อยเชือก
ครับ อ๋อเมื่อก่อนมีร้อยเชือก
ใช่เขาร้อยเชือกถึงแล้วก็แขวนกลับบ้าน
ครับ นี่คือให้กับเปรตที่เรามาทำบุญในวันนี้เขาจะได้พากลับไป
แต่ก่อนก็ร้อยร้อยร้อยเป็นพวงต้มก็ร้อยเป็นพวงแล้วก็ขนมลานก็หมายความว่าทำเป็นเครื่องราช
สู่ที่ที่เขาอยู่ ครับ คือที่ความหมายที่เราหามันคือเป็นเครื่องประดับตรงนี้นะครับให้กับบรรพชนของเรานะครับผม ขอบคุณมากครับคุณป้าครับผม
แห่งวิธี บุญศาสตร์เดือน10ประเพณีแดนดินถิ่นนี้ที่เมืองนคร
กองนี้น้องอย่างกองนี้เดี๋ยวลอง
ครับเยี่ยมมาครับเยี่ยมมาครับ
ครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันที่หลาเปรตนะครับตรงนี้ทำไมเขาเรียกหลาเปรตไว้ทำอะไรกันนะครับเดี๋ยวตามมาดูกันครับ
เอาด้านนี้เลยครับด้านนี้เลยครับ
ด้านหลังผมตรงนี้เขาเรียกว่าหลาเปรตหรือที่ภาษากลางก็คือศาลาเปรตเดี๋ยวมาถามผู้รู้หรือคนที่อยู่ข้างบนกันดีกว่าว่านะครับมันคืออะไรนะครับ
ครับอาดไม้เรียบร้อยครับ จุดโตจุดเทียน
หลวงครับ
จัดมาจากด้านหลังเลยครับ
หลวงโชครับ
ครับผม
ไอ้นี่เขาเรียกว่าไอ้ไหนกับตรงนี้
ตรงนี้เป็นศาลาแต่ว่ารับสิ่งของที่จะต้องไปพวก ญาติเป็นเปรตไปเลย นั่นนะ
ถึงชูพงได้ไหมครับว่ามีอะไรมั่งนี่ให้เขาได้เห็นกัน
อ๋อเรียกแต่ญาติพี่น้องจะให้อะไรขึ้นมาครับเรารับได้หมดครับ
เอาได้หมด
ครับผมครับผม
นี่คือ บริเวณหลาเปรตที่เรามาสำ
ลาเป็ด
เดี๋ยวหลังจากเสร็จพระสวดเสร็จก็จะมีกิจกรรม
กิจกรรมตัวเดียวก็ให้ญาติพี่น้องเนี่ยมารับของนี้ไป
ที่เขาเรียกว่า
นะ ชิงเปรตครับนั่นโอเคครับ
ชิง นี่นะครับที่เขาเรียกว่าชิงเปรตเนี่ยคือจุดประสงค์หลักแบบนี้
ครับผมครับ ได้เลยครับ
นะครับที่จะสนุกสนานกัน
ครับ
แล้วคนที่ได้รับเอากลับไปทานเนี่ยจะได้ไป
ป้าไปทำอะไรกันแหละแต่ผมความสบายใจนะครับนะ
ครับผม
เทียนได้อยู่กัน
ครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูข้างบนว่านะครับว่ามันมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวตามขึ้นมาดูเลยนะครับ ตกไหมไม่รู้นะ
อ้าวขึ้นมาท้ายได้เลยครับ
ครับผม
เพื่อเป็น
ด้านบนตรงนี้นะครับ
เป็นที่ศึกษา นะครับของ ลูกหลานกับต่อไป
ให้เด็กๆได้รู้ว่าข้างบน
ต่อ นั่นนะต่อไปมันจะเป็นแบบนี้ครับเลยนี่เป็นประเพณีของเราแหละ
แต่ส่วนใหญ่นะครับนี่คือที่ไปหาข้อมูลมาคืออาหารเนี่ยที่เขาเอามาให้เนี่ยจะเป็นการแปรรูป ทางผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะครับให้ พระสงฆ์ได้รับประทานอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับแต่บริเวณนี้คือให้ญาติได้
ไอ้ยาเต็มแล้วอันนี้แล้วลาวเดี๋ยว
นะครับได้เห็นกันนะครับมีเสื้อผ้านะครับอาจจะเป็นชุดโดเรมอนอะไรแบบนี้กันนะครับแต่บริเวณรอบๆครับลองดูครับ
เดี๋ยว นั่นนะ เสื้อผ้านี่คือเขาฝัน
อ๋อ
ถึงเขาเอาตัวนี้มาเสริม
อ๋อนี่คือ
ฝันว่าไม่มีเด็กไม่มีเสื้อใส่อะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่เขาฝันแต่เขาเอามาตั้งไง
นี่คือเขานึกถึงกัน
เขาฝันไม่ใหญ่ได้หรอกครับ
ครับผม
เป็นความเชื่อของ
เป็นความเชื่อ ของชาวบ้านของผู้คนต่างๆเนี่ยครับผม
ของชาวบ้านของ ฝ่ายเด็กครัวหน่อยก็เลยไม่ไปได้
บุญศาสตร์เดือน 10วิถีชีวิตของวัฒนธรรม ช่วยกันน้อมนำด้วยการกระทำสำนึกบุญคุณ
ครับตอนนี้เราก็อยู่บริเวณหน้าวัดนะครับซึ่งอยู่ด้านนอกวัดเลย
กตัญญูบรรพบุรุษ ด้วยจิต
จุดนี้นะครับจะเป็นจุดที่ชาวบ้านนะครับมาตั้งเปรต นะครับตั้งเปรตก็คือตั้งอาหารไว้ให้เปรตที่เข้าวัดไม่ได้ เปรตที่เข้าวัดไม่ได้คือพวกไหนครับพวกที่มีชีวิตตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เขาไม่ได้เข้าวัดเขาไม่ได้ทำบุญ คือคนที่คอยขัดคนอื่นอยู่ตลอดเวลา ก็เลยพอตายไปก็ยังเข้าวัดไม่ได้ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงที่เขาปล่อยขึ้นมารับส่วนบุญ หรือให้กับทำบุญให้กับเปรตที่ลูกไม่มีญาติพี่น้องไม่มีลูกหลานต่างๆเขาก็มาตั้งข้างนอก แต่ด้วยการที่เรามี น้ำใจ นะครับคนไทยเราเป็นคนที่มีจิตใจดีงาม ก็ยังให้เผื่อแผ่กับเปรตที่ตอนมีชีวิตอยู่เขาไม่ทำอะไรที่เป็นประโยชน์หรือมีจิตใจเมตตา ให้กับญาติพี่น้องนะครับที่ไม่มีญาติพี่น้องเปรตที่ไม่มีญาติพี่น้องก็อยู่ตรงนี้ก็มารับส่วนบุญตรงบริเวณนี้ได้ครับตรงนี้คือเขาเรียกว่าบริเวณที่เขาตั้งเปรตตรงไหนก็ได้ที่อยู่ด้านหน้าของวัดนะครับที่บริเวณที่เข้าไปในวัดไม่ได้ซึ่งแตกต่างจากบุญหลาเปรตที่เราไปมาเมื่อสักครู่ครับ
เราชาวนครอยู่เมืองพระ สืบสานอารยะแห่งวิธีบุญศาสตร์เดือน 10ประเพณีแดนดินถิ่นนี้ที่เมืองนคร เอกลักษณ์เด่นประจักษ์นานมาด้วยศรัทธาน้อมนำคำสอนพอเดือน 10ลบคืนนครอดีตย้อนมีมาแต่โบราณกตัญญูรู้คุณบรรพชน สุขล้นเมื่อได้ลบบานทำบุญแด่ดวงวิญญาณเป็นทานส่งให้ตายายดีสำนกกองของลานมบาให้ปลาเตรียมไว้ จะ รับบุญเหล็กใหญ่
โอกาสติโตดอน
รวมใจญาติมิตรไมตร
กำลังใจต้องการว่าอะไรกันวะ
ี
ต่อไปก็เดียวตัวน้ำนะครับให้ทุกท่านทำใจให้น้องนะครับ แล้วตรงไปเมื่อที่การว่าเพื่อให้มีกำลังใจ ยึดตัวเองเดียว
ลูกหลานมากมายใจยิ่ง
แต่การตรงไปให้ เป็นใจคนเหมือนว่าผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับอย่าของเรา
จริงชิงเปรต อนุรักษ์อัตลักษณ์วิธี
ครับ เดี๋ยวจะเป็นประเพณีพิธีชิงเปรตนะครับที่ให้ เด็กๆได้มาร่วมสนุกสนานนะครับ มาแย่งอาหารที่เราได้ตั้งกันที่หลาเปรตนะครับ ที่ตอนก่อนทำบุญเรามาตั้งกันก่อนแล้วแล้วตอนนี้เด็กๆเตรียมตัวกันแล้วครับเด็กๆเตรียมตัวที่จะมารอรับนะครับ ที่แย่งอาหารกันตรงนี้แล้วดูครับภาพบรรยากาศ
เทศกาลเดือน 10 ปากใต้ พี่น้องหญิงชายไปวัดไปว่า ทำขนม แม่สังพองลา นมเทียนนมบา ไหว้สังฆทานเพื่ออุทิศ ไปถึงผู้ตายผู้ตายายายล่วงลับไหว้พระ เส้นบวงสรวงเชิญดวงวิญญาณมารับอาหาร ข้าวหวานดังใจ รำลึกคุณงามความดีบุพการีผู้ล่วงลับ ตักใส ประเพณี
ครับ วันนี้นะครับเราก็ได้มาทำบุญนะครับทำบุญแรกที่เขาเรียกว่ารับเปรต นะครับ การรับเปรตเนี่ยจะเป็นตรงกับวันที่วันแรม1ค่ำเดือน10นะครับ ซึ่งเรานับตามปฏิทินไทยก็คือตามที่เรียกว่าจันทรคติ ระยะเวลาก็คือจะตรงก่อนถึงส่งเปรตก็คือวันที่ แรม15ค่ำเดือน10นะครับ ซึ่งการทำบุญเดือน10คือเป็นการทำบุญให้กับเปรตนะครับ ที่อยู่ในนรก ที่เขาขึ้นมาจากนรกเพื่อ มารับส่วนบุญจากลูกหลาน นะครับ แต่จุดประสงค์ที่อยากให้พวกเราได้รับทราบของการทำบุญในครั้งนี้นะครับ ก็คืออย่างแรกเลยทำบุญให้กับบรรพบุรุษที่เสียชีวิตไป 2 อยากให้ลูกหลานได้กลับมาพบปะนะครับ กับปู่ย่าตายายหรือว่าญาติพี่น้องต่างๆ เหมือนคนที่ทำงานอยู่ไกลๆกลับมาเจอกับลูกหลาน 3 นะครับ เดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมสนุกสนานที่ทำร่วมกันระหว่าง ผู้ใหญ่กับเด็กก็คือกิจกรรมที่เรียกว่าชิงเปรตนะครับ และก็เดี๋ยววันตอนส่งเปรตจะมีโอ้โหกิจกรรมที่สนุกมากกว่านี้มีหมับมีต่างๆเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน นะครับ ซึ่ง แต่ให้เราทราบอีกนิดนึงครับ ความรู้ที่ไปได้มาจากผู้หลักผู้ใหญ่เขาบอกว่าการทำบุญเดือน5หรือเขาเรียกว่าวันว่าง เดือน5จะทำบุญให้กับบรรพบุรุษ แต่เดือน10จะทำให้เปรต นี่คือความแตกต่างนะครับ เดี๋ยวอยากให้เราติดตามว่า ในเดือน10หลัง หรือที่เขาเรียกว่าวันส่งเปรตจะมีความสนุกยังไงครับ เดี๋ยวเจอกันครับ
ทุกปียิ่งใหญ่ เอกลักษณ์คนใต้กตัญญูรู้คุณ เทศกาลเดือน 10 ปักษ์ใต้ ทั้งหญิงทั้งชายไปวัดทำบุญ ดวงวิญญาณผู้มีพระคุณ โปรดรับผลบุญ กุศลกลับไป